กลับมาที่นั่งเลยนะครับทุกท่านเลยนะครับจะได้ฟังโอวาทหลวงพ่อนะครับ
คุณยายเหมือนไหมจ๊ะคุณยายเนี่ย
เหมือนมากและก็สวยมากเลยครับ
เสียงไม่ออกเหรอ
<laughs> เสียง
คุณยายเหมือนไหมจ๊ะ
เหมือนมากครับ
มากแค่ไหนจ๊ะ
มากเหมือนตัวจริงเลยครับเหมือนมานั่งอยู่ตั้งหน้าเลยครับ เหมือนมากเลยครับ
อย่าลืมมาหลอกคุณยายกันนะจ๊ะ
ครับ
มาไหมจ๊ะ
มาครับ
วันที่อะไรนะจ๊ะ
22 เมษายน พุทธศักราช 2559 ครับ
เก่งๆเนาะ
ครับ
จำกันแม่นเนาะ ก็ ปีนี้แม้จะไม่มี การอาราธนาพระมหาเถระ30,000 กว่าทั่วประเทศมาในวันคุ้มครองโลก แต่เราก็มีบุญพิเศษนี้แทนนะจ๊ะ
ครับ
คือเรารู้เหมือนคุณยายอาจารย์ก็เรา ซึ่งจะนำองค์นี้ไปประดิษฐานที่อาคาร100 ปีอย่างที่เราได้เห็นนะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็วันที่ 24 เมษายน เราก็ ไปตักบาตร แสนรูปแรกของโลกนะจ๊ะ
ครับ
พระเณรแสนรูปแรกของโลก ให้เป็นประวัติศาสตร์ในการเกิดมาสร้างบารมีในยุคนี้ เพราะยังไม่เคยมีการตักบาตรพระเณรแสนรูป เลยนี่นะจ๊ะ
ครับ
ที่นี่ก็จะเป็นที่แรกแต่เดิมเราจะไปตั้งใจที่จะไปตักที่
เมียนมา
เมียนมานะจ๊ะ
ครับผม
เพราะว่าความพร้อมของที่นั่นจะมีมากกว่า แต่ว่าเมื่อมีการบวช3 เณรล้านรูป ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้มีบุญทั้งสิ้น
สาธุ
ที่ค่อนข้างซนหน่อยเนี่ยเนาะ
ครับ
<laughs> ก็เลยนึกปลื้มปิติเอาโอกาสที่แทนกันแล้วกัน
ครับ
แม้จะไกลไปสักนิดนึงไม่เป็นไรใช่ไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไร
แล้วก็ไปเอาบุญใหญ่กันตรงนั้นนะจ๊ะ
ครับ
ก่อนไปแล้วก็รวยให้เต็มที่ซะก่อน
สา
นี่นะ
ธุ
<laughs> แล้วก็ทำใจใสๆให้ถูกหลักวิชานะจ๊ะ
ครับ
ก็ไปเอาบุญใหญ่นี้กันให้ดี ปลื้มกันไหมจ๊ะ
ปลื้มครับ
ในทุกสิ่งที่เราได้สร้างไว้ ที่วัดพระธรรมกาย ทั้ง ใน196ไร่ แล้วก็ใน 2,000 กว่าไร่นี้นะจ๊ะ
ครับ
196 ไร่ก็อาจจะมีมาบางท่านเท่านั้น
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาที่ 2,000 กว่าไร่นี้นะจ๊ะ
2,000 ไร่ ครับ
เห็นไหมจ๊ะว่า สิ่งที่เราได้ช่วยกันสร้างมาด้วยความยากลำบากนี้ เราได้มาใช้ในงานของพระพุทธศาสนา เป็นการสร้างบารมีของเราทุกๆคนเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นผลบุญของทุกท่านผลงานของทุกคนจ้า
สาธ
เราก็ต้องรักษาและหวงแหนศาสนสมบัตินี้เอาไว้ให้ดีกันนะจ๊ะ
ุ ครับ
ช่วยกันดูแลกันต่อๆกันไป วันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนาสาธุการและขออำนวยพร ให้ลูกทุกคนนั่งพระเพียบหลับตาพนมมือขึ้นพร้อมๆกันนะจ๊ะ ขออานุภาพแห่งมหาทานบารมีนี้ จงติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ให้ลูกทุกคนยังมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรสิ่งที่ดีขอให้สมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอ
สาธุ
ตั้งใจสวดมนต์บูชารัตนตรัยเดี๋ยวพร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกทุกคนยังมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรสิ่งที่ดีขอให้สมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน
สาธุ
กลับไปรวยเยอะกันนะจ๊ะ
สาธุ
รวยสวนกระแสนะลูกนะ
สาธุ
รวยทั้งภายนอกและภายในนะจ๊ะ
สาธุ
แล้วก็อย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็ทำใจให้เหมือนชาวสวรรค์นะจ๊ะ
สาธุ